นี่จะเป็นคลิปตัวอย่างที่ทางร้านทำการถ่ายทำให้ลูกค้าดูนะครับก่อนทำการจัดส่งนะเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อสินค้าจากทางร้านเราไปนะครับผมได้สินค้าตรงคลิปตรงปกพร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่นะครับผมเราจะทำการทดสอบให้ลูกค้าดูเลยนะครับผมถ่ายลูกค้าดูความสมบูรณ์ทุกอย่างก่อนทำการจัดส่งครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนะครับผมเครื่องตัดหญ้ากระทิงดำนะครับผมสองจังหวะนะ RBC สี่หนึ่งหนึ่งนะก้านสีนากนะครับผมลูกค้าสั่งสองเครื่องนะเคสนี้เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบให้ดูทั้งสองเครื่องเลยนะครับผมอ่าเริ่มเลย สตาร์ทเลยครับผม นะเราจะสตาร์ทให้ดูนะครับผมแล้วก็ ถ่ายลูกค้าดูความสมบูรณ์ทุกอย่างก่อนทำการจัดส่งนะเลยอ่าเร่งเครื่องเลย โอเค โอเคนะครับผมตัวนี้เป็นสองจังหวะนะมันอยู่ที่อัตราการผสมของน้ำมันของเรานะครับผมอ่าดูหมายเลขนี้ก่อนนะครับผม ตัวนี้หมายเลข สี่หนึ่งสามติดปัญหาตรงไหนเนี่ยลูกค้าโทรหาผมได้เลยนะดูตัวเครื่องโดยรอบอันนี้กระทิงดำนะ RBC สี่หนึ่งหนึ่งนะครับผมของแท้นะ อ่าหมุนโดยรอบอ่านี่คาบูนะครับผมของแท้ต้องเป็นยี่ห้อนี้เท่านั้นนะครับผม นะสักครู่นะเดี๋ยวนะก็ไม่โฟกัส นี่นะครับผมของแท้นะครับผมตอนนี้เราเป็นประกอบการถ่ายเนาะเพื่อไม่ให้ชุดคลัตช์มันเสียหายนะครับผมเนาะ ชุด เอาเดี๋ยวก้านนาคนะครับผมนี่ชุดคันเร่งนะอ่าอีกหมายเลขหนึ่งนะ ตัวนี้หมายเลขสี่หนึ่งสี่ติดปัญหาตรงไหนสอบถามได้เลยอันนี้กระทิงดำนะครับผมมาหมุน หมุนตัวนี้ก็ประกอบการถ่ายนะเพื่อไม่ให้ชุดคลัตช์เสียหายนะตัวนี้ อันนี้ยี่ห้อคาร์บูเรเตอร์นะครับผมของแท้ของ นี่นะครับผมอ่าหมุนอ่าหมุนรอบตัวเลยครับผม โอเคนะครับผมทีนี้ ชุดคันเร่งนะครับผมของตัวนี้เนาะนี่จะเป็นก้านนาคนะครับผมอีกตัวนึงอยู่ไหน นี่นะครับผมตัวนี้เนาะ แล้วก็ ใบนะครับผม ตัวนี้ของใบกระทิงดำนะครับผม ตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะ ก็จะมี สายสะพายนะ นวมนะครับผมไว้ใส่ตรงนี้เนาะ แล้วก็แผ่นกันสะเก็ด ถุงมือถุงเครื่องมือนะครับผมเครื่องมือต่างๆเนาะคู่มือส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผม จะลอนผสมน้ำมันนวม ข้อชุดประกอบแผ่นกันสะเก็ดนะครับผมแล้วก็สายสะพายเนาะถุงเครื่องมือนะครับผมในส่วนของก้านนะครับผมนี่ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับผม โอเคนะตัวนี้ก่อนประกอบพอไปถึงลูกค้าก็หมุนดูนี้นี่ อันนี้คือไม่มีบิดเบี้ยวนะส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันเราตั้งฉากให้มันขนานกับสายตานะครับผม โอเค กับต่างๆนะอันนี้ประกับแฮนด์ใหญ่นะครับผม ตัวนี้หมายเลขสี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งสี่นะครับผมกระทิงดำนะ หัวเกียร์ของเขาจะเป็นทรงเดียวกันกับมาคิต้านะครับผมหัวเกียร์ขนาดใหญ่ลูกปืนใหญ่นะเฟืองใหญ่นะครับผม โอเคสินค้าพร้อมจัดส่งนะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้จัดส่งให้กับคุณนะครับผม คุณศรีเทพนะครับผมที่จังหวัดน่านนะครับผมลูกค้าสั่งสองเครื่องนะสองชุดนะครับผมอันนี้ผมให้ราคาพิเศษไปนะนี่นะครับผมหมายเลขสี่หนึ่งสี่กับสี่หนึ่งสามนะครับผมผมจะเก็บเงินปลายทางนะกล่องเครื่องเนี่ยไป สองเครื่องนะครับผมในในกล่องเดียวนะเก็บเงินปลายทางเป็น สี่พันห้าร้อย บาทแล้วก็ กล่องก้านนะครับผมสองก้านนะเก็บเงินปลายทาง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะอันนี้กรณีที่ลูกค้าสั่งซื้อสอง สองเครื่องนะครับผมจะไปด้วยกันนะ โอเคขอบคุณลูกค้ามากๆครับผมคุณศรีเทพที่จังหวัด น่านนะครับผมขอบคุณครับ